สวัสดีครับ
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 ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel Fanboys ยินดีต้อนรับนะจ๊ะวันนี้ก็ถึงเวลานัดที่เราจะมาทำ ทริอาช อี พี สิบสาม ซึ่งเป็นวันนี้เป็น
อี พี สิบสอง
สิบสอง
อันนี้เป็น
อี พี
อ๋อสิบสองว่ะ เห็นไหมแค่เปิดคลิปก็แค่เปิดคลิปก็งงแล้วเอาจริงๆคือคือใจคิดแต่ว่ามันมีแค่สิบสาม อี พี เหรอวะแล้วก็นี่คือ อี พี สิบสองแล้วไงก็เลยแบบว่ามาเปิด อี พี สิบสามเลยว่ะ ขออภัยนะครับทุกคนอันนี้เป็น React อี พี สิบสอง เราจะแยกคลิปให้เนอะเรื่องอันนี้คลิปนี้ก็จะเป็น React แล้วก็คลิปหน้าก็จะเป็น Recap นะครับทุกคน
อืม
อ้าวพี่ติน
เอ้าเดีย
เดียขอโทษนะคะที่มาช้าพอดีเดียหลงทางค่ะ
เดี๋ยวเราไปกินข้าวกันดีกว่า ไม่ได้เจอกันมาตั้งนาน เดี๋ยวพี่เลี้ยงเอง
ขอบคุณค่ะ
อ่ะแล้วทำไมหมอเดียคือไม่ได้เป็นคนนัด
โอ้ยอาร์ตมึงโทรมาทำไมตอนนี้วะ
อ้าว
อ้าว
โอ้ไม่เห็นเลย
เห็นแน่
ดูแล้วอยากเชิญหมอแซมมา
ทำไมไม่เป็นดั่งใจ
มา react ด้วยกันอีกรอบเลยเขียนยังไงวะ
ถ้าได้ดังใจทุกอย่างมันก็จะง่ายเกินไปไหม
นี่จินตะคุณเข้ามาทำไมไม่บอกผมเนี่ย
ผมก็อยู่เคียงข้างคุณตลอดนั่นแหละแค่บางครั้งคุณอาจจะไม่เห็น
งั้นแสดงว่าวันนี้คุณก็ต้องเห็นพี่ตินกับผู้หญิงคนนั้นนะดิเฮ้ยแล้วทำไมเรื่องมันถึงเป็นแบบนี้อ่ะ
นี่การที่สองคนนั้นเจอเจอกันนะมันก็มีหลากหลายเหตุผล
เอ้าแล้วทำไมคุณไม่บอกแบบนี้ชัดๆตั้งแต่แรกแล้ววะ
นี่แล้วคุณจะมาหงุดหงิดมันนอยกับเรื่องพวกนี้ทำไมตอนนี้คุณควรจะไปสนใจว่าตินเนี่ยเขากำลังสับสนเรื่องเกี่ยวความทรงจำความสัมพันธ์ของคุณกับเขาจนเขาคิดว่าน่าจะเป็นเดียจนเขานัดคนนั้นน่ะให้ไปเจอที่หอนาฬิกา
อย่างนั้นก็แสดงว่า
มันสัมพันธ์กันยังไง
ถ้าผมไม่สามารถทำให้พี่ตินจำผมได้
ว่าไปที่หอนาฬิกาแต่ไม่รู้ไปกับใคร
ผู้หญิงที่ชื่อเดียเขาก็จะมาแทนที่ผมเลยงั้นเหรอ
ใช่ใช่
แล้วอะไรคือได้ไม่ได้อ่ะเฮ้ย
บาย
บาย
มามาไปไป
ว้าเก่ง
มาก็มาอยากจะไปก็ไป
เออ
งั้นก็คงต้องหาทางเอาเองแล้วสินะ
อืม
แต่จะเริ่มหาจากไหนดีอ่ะ
เมโลดี้อย่างนี้ต้องหา
อีกแล้วให้หญิงฟักแฟง
สวัสดีครับพี่ฟักแฟง ผมต้นนะครับ ผมเป็นรุ่นน้องพี่ติน
อ่ะ
อืม
ผมจะจีบพี่ติน
เฮ้ย
ช่วยผมด้วยนะครับ
เออ
เปิดตัวแรงมากโอ้
เฮ้ย แล้วเขาเรา
แล้วอ่านด้วยนะ
เราเข้าถูกทางด้วยนะ
นั่นสิ
จะอุ้ยไหม
อุ้ย
อ๋อแล้วก็หมอแฟงก็ช่วยว่ะ
กูไม่เข้าใจทำไมต้องมีคนอื่นมานั่งด้วยวะ
อุ้ย
สลับกันน่ะ
เออ
ก็น้องเขาแวะมาหากูพอดี กูก็เลยชวนน้องเขามานั่งด้วยกันเลย มึงเนี่ยทำเสียบรรยากาศหมด คนเยอะๆก็สนุกดีออกใช่ไหมจ๊ะน้องเดีย
ค่ะ คนเยอะก็สนุกดี
อุ้ย awkward
เค้กร้านนี้อร่อยมากเลยค่ะพี่ติน
สุด
นี่น่าแหละตอนนั่งเงียบจะเอา
ๆ
หมอเดีย
อร่อยไหมคะ
ตอนหน้าต่อตาเลย
ถ้าอร่อยเดี๋ยวไว้เดียพามาทานอีก
เริ่มเริ่มไม่อยากแปลมันเริ่มเริ่มไม่อยากแปลคำว่าเดียแปลว่าที่รักแล้วเนี่ย
เนี่ยอยากกินกระเพราหมูกรอบแบบเพจเพจน้องเดียไปซื้อกับพี่นะเนี่ยเจ้าตรงเนี้ยแบบอร่อยมากไปกับพี่นะไปเดี๋ยวนี้เลย
โอ้โห หมอ
โอ้โห
หิวมาก
เฮ้ย
สุด
แม่สื่อแม่ชัก
เดี๋ยวนะ
ไปนะ
I love
ไปกันเถอะ
คือคือเขาสนิทกันตอนไหนวะ หรือแบบ
มันต้องเป็นคนแบบว่า
type in เข้าไปเฉยๆเลยอย่างเงี้ยเหรอโอ้
คงงั้นแล้วเพราะว่าไป search จากตินอ่ะพี่เมื่อกี้ไป search จาก friend ของตินอ่ะ
พี่ตินครับ
ตึงอ่ะ
ตึงตึง
ตึงอ่ะ
เกลียดเกลียดการดึงคิ้วเมื่อกี้จังเลยอ่ะ
ผมรู้นะ ว่าเราอาจจะเริ่มต้นกันไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะ แต่ว่าพี่ช่วยฟังผมก่อนได้ไหม
เรื่องอะไร
โอ้โห
คือ
นะตึงมาก
เราเคยรู้จักกันมาก่อนจริง ๆ นะพี่
ก็ใช่ไง ก็ตอนเด็กไง
ก็ใช่แต่ว่าเรารู้จักกันมากกว่านั้น แล้วก็ผูกพันกันมากกว่านั้นนะพี่
โอ้โห
ผมมีหลักฐาน
ถ้าถ้าสมุดบันทึกแล้ว
พี่ลองดูอันนี้สิ
แบบว่าตินเปิดแล้วมันหาย
พี่จดอะไรไว้ในนี้เยอะเลย
หายไปหมดเลยอะ
ไม่ได้นะ
มีสิทธิ์อ่ะ
หมอหมอตินจะจำลายมือตัวเองได้ไหมเนี่ย
น่าจะจำได้แหละอยาก
ไม่ก็ไม่เจออะไร
อ้าว
เฮ้ย
ว่างเปล่า
จินตา
สมุดเปล่าอ่ะ
โอ้ยเละเทะ
ตอนเห็นคนเดียวอย่างนี้หรอ
เฮ้ย
ถ้าน้องจะหลอกอะไรใครอะ คราวหลังเอาให้มันเนียนกว่านี้หน่อยเนาะ
ผมผมไม่ได้หลอกพี่นะ
เปิดแล้วเห็นไหมเอ้า
นี่ไงจริงด้วยอ่ะ
นี่ไง พี่ดูดิ
น่าสงสารนะ
พี่จดไว้อะ
น้องพอเหอะ น้องจะหลอกอะไรใครก็เรื่องของน้องเนาะแต่พี่ไม่มีเวลาเล่นด้วยหรอก
เฮ้ยผมไม่ได้หลอกพี่จริงๆนะพี่ตินพี่
เราจะโดนจับไหมครับ
ไม่หรอก ถ้าเรายังหาของทันส่งตามกำหนด
แต่เราจะทำยังไงกันดีล่ะครับ รสวดีก็หลุดมือไปแล้วอ่ะ จากคนที่มีเลือดตรงกันอ่ะมันต้องใช้เวลาไม่ใช่เหรอครับ
เรื่องนั้นผมจัดการเอง คุณไปจัดการเรื่องหลักฐานให้เรียบร้อย อย่างน้อยเนี่ยจะได้สบายใจว่า จะไม่มีเรื่องไหนแดงขึ้นมาอีก
จัดการเรื่องหลักฐาน อาจารย์จะให้ผม
ใช่ จัดการให้หมด ทั้งหลักฐานทั้งพยาน อย่าให้รอดแม้แต่คนเดียว
แต่ผมไม่กล้าครับอาจารย์ จะให้ผมไป
หมอดอย ฟังผมนะ คุณคิดถึงอนาคตสิ อนาคตที่คุณจะรวยมีอำนาจ มีทุกๆอย่างที่คุณต้องการ
มีอะไรป่ะแม่
โอ้ย
ตีกำลังจะงีบเลยเนี่ย
ขอโทษนะลูกที่ต้องโทรมาตอนนี้เนี่ยพอดีนะแป้งเพื่อนแม่เขาโทรมาว่าอยากให้ลูกไปช่วยติวหนังสือให้ลูกเขาหน่อย
แม่ ตินทำงานทุกวันนี้เวลานอนจะไม่มีเลย ให้ไปติวใครที่ไหนอีกอะ
เอานะลูกไม่ใช่ใครที่ไหนไกลหรอกตินเนี่ยรู้จักน้องเขามาตั้งแต่เด็กๆแล้วนะ แล้วเนี่ยเห็นนะแป้งบอกว่าน้องเขาก็อยู่มหาลัยเดียวกับตินด้วยคงไม่ลำบากหรอกนะหมอติน
แม่พูดซะขนาดนี้ ตินก็ต้องไปแล้วป่ะ
เกลียด
ไม่รู้ยังไม่รู้
ตอนนี้โตเป็นหมอหนุ่ม
ยังไม่รู้ว่าเป็น
เชียว
แมวเป็นตอนใช่ไหม
ใช่สิ เมื่อก่อนยังเป็นเด็กตัวเล็กๆอยู่เลยอะ เด็กสมัยนี้โตไวจริงๆ
เสียงเหมือนแม่
เสียงพ่อต้นอ่ะไอยเสียงพ่อต้นอ่ะแน่ๆ
เออ
อ้าวตาอีก
เอามา
นั่งนี่ลูกมา
ปลายสายเมื่อกี้เหรอ
อืม
เออ
นี่ก็นานแล้วนะลูกน้องติน
แลนแลนมาก
ยิ้มเชียว
อ๋อไม่สิ ตอนนี้ต้องเรียกตั้นแล้ว สมัยมัธยมเพื่อนๆเขาตั้งฉายาให้น่ะ ตอนนี้ก็เลยมีสองชื่อ แม่นี่สับสนเรียกผิดๆแบบนี้เนี่ย
หน้าบานจ้ะ
จริงๆก็ไม่แปลกนะครับ
เพื่
เพื่อนผมเขาก็มีสองชื่อเหมือนกันครับ
ใครเหรอครับ
เสือก
อุ้ย
อุ้ย
เออเผือกครับชื่อเผือก ดีเขาเป็นคนชอบยุ่งเรื่องชาวบ้านอะไรเงี้ยเพื่อนๆเขาก็เลยเรียกมันว่า
สงสารเลยอ่ะ
ตายจริงอารมณ์ขันมันหมอตุน
บัตรทุกหลังต้องเข้าใช่ไหม
ลูกไม้หล่นไม่ไกลต้น
ทำน้องต้นเสียใจหรอ
ตายแล้วฉันควรเป็นอานางอยู่ไหมอ่ะ
ติวกันเลยดีไหมครับจะได้ไม่ดึกด้วย
โดนด่า
ตอนนี้เลยเหรอครับ นี่ผมยังไม่ได้กินข้าวเลยนะ
นั่นสิลูกไว้กินข้าวกันเสร็จก่อนดีไหม
แต่เดี๋ยวมันจะดึกนะครับเดี๋ยวขากลับมันอันตรายด้วยครับ
ก็นอนที่นี่เลยสิลูก
อืม
นอนกับน้องมันก็ได้
แน่เลย
จะได้ไม่ต้องรีบ จะดีเหรอครับคือพรุ่งนี้เช้าผมมีเวรตอนเช้าด้วยครับคงไม่ค่อยสะดวกครับน้อง
เอ่องั้นพี่ค่อยไปพรุ่งนี้เช้าก็ได้นะครับ ที่โรงพยาบาลอ่ะใกล้บ้านผมเลยนะ
นั่นสิลูกกลับดึกกับแม่เป็นห่วงถ้าไม่ลำบากอะไรก็นอนที่นี่นะน้องติน
จะเผือกอีกไหมอ่ะ
เฮ้ย
ยิ้มออกแล้ว
ยิ้มอะไรขนาดนี้
โอเคนะครับ
เออใช้วิธีปฏิเสธไม่ได้
ว่าแต่ต้นแชมป์เธอยิ้มอะไรขนาดนั้น
เฮ้ยจริงเหรอ
ดูหน้าดิอารมณ์มากเลยอารมณ์
ตอนออกอาการไปลูก
เออ
เนอะออกอาการเนอะ
คืนนี้แหละผมจะต้องหาโอกาสจูบพี่
โอ้ย
เจอกรณีแบบนี้เนี่ยเราจะใช้วิธีการคำนวณแบบปฐมภูมิ แล้วก็เอาค่าที่ได้เนี่ยมาคำนวณตามสูตรนี้
ต้นไม่มองหนังสือเลยนะต้น
ฟังอยู่ปะเนี่ย
ฟังอยู่ครับ
ทำไมดูตัวเล็กจัง
จำสูตรนี้ได้ยังที่ไฮไลท์ไว้เนี่ยสำคัญมากนะเนี้ย
มันต้องมีฉากเลิฟซีนเพราะสีของแสงมันสวยจังเลย
ผมยาวมากอะมุมเนี้ย สีผมยาวมาก
เอาใหม่ตั้งแต่ต้นคือถ้าเกิดเจอกรณีแบบนี้ ให้หาค่านี้ก่อนถูกไหม
เชื่อไหมว่าต้องโดนด่า
แล้วเราก็เก็บไว้แล้วก็เอามาคำนวณสูตรนี้ต่อแล้วก็เอาค่าสองค่านี้
โดนต่อยก่อนวะ
เฮ้ยอะไรเนี่ย
ขอโทษด้วยนะพี่คือ
ตลก
ผมมองมันเลขมันไม่ชัด
มองไม่ชัดก็บอกดิไม่เห็นต้องเข้ามาใกล้ขนาดนี้เลย
โอ้ย
พักก่อนเดี๋ยวค่อยมาสอนต่อ
หมอติน
แล้วหนึ่ง
เล่นตัวไปไงหมอตินน่ะ
เออนะ
แผนนี้ไม่ได้ผล
อุ้ยหัวใจเต้นรัวอย่างนี้หรอ
มีเดจาวูหรือเปล่า
นั่นสิ
เขินเบ๋อ
หรือรู้สึกแปลกๆอะไรอย่างนี้
มันต้องมีแบบความรู้สึกแบบเออ
เออมันเออมันต้องมีกลิ่นสักหน่อย
หัวใจเต้นแรงอะไรอย่างนี้แล้วโอ้มีการบิดนิ้วคืออะไรวะ
เนี่ยดูหน้าแล้วคือเหมือนแบบ
เฮ้ย
เอ้า
จมน้ำนาน
นาน
ลงไปเล่นน้ำอะไรตอนนี้
โอ้ย
อยากบอกว่าน้ำยืนแล้วตื้นนะ บอกไม่ใช่เว้ย
ตะคริวไงตะคริวไง ต่อให้ตื้นก็ตะคริวไงอุ้ยจุ๊บจุ๊บหนึ่ง ไปปอดว่ะ
ผายปอด
เร็ว เป็นหมอก็เลยไม่ทำ
รู้รู้
ใจก็ปกติดีนี่
เออ
อยากขึ้นมาเมื่อไหร่ก็เดินขึ้นมาเอง
โอ้ย
โอ้ย
ใจร้ายอ่ะ
เออเออเอออาจารย์หมอ แสดง
โอ้ย
โดนด่า
ลงทุนตัวเปียก
โดนด่าแน่นอน
แล้วเขายังจะติวต่อไหมเนี่ย
โอ้ทำไมท่าเช็ดผม
เตียงเดียวกันด้วยอ่ะ
ท่าเช็ดผมแบบ
เขาถึงบอกว่ามุมนี้ผมยาวอ่ะตีอ่ะฉากเนี้ย
นี่อยู่เชียงใหม่นะแต่ผมยาวลงไปสู่ไหนกลลกแล้วเนี่ย
พี่ เออคือเรื่องจมน้ำเมื่อกี้อ่ะ
ช่างมันเถอะ คิดว่าพี่เล่นด้วยกับเด็กน้อยแล้วกัน
โอ้โห
จะว่าไปก็คิดถึงตอนเป็นเด็กเหมือนกันเนาะ ตอนที่ผมจมน้ำอ่ะ
เดี๋ยวนะ นี่เรายังจำได้อยู่เหรอ
ใช่
แต่เราเด็กๆแล้วนะ
ก็ต้องจำได้อยู่แล้วพี่
ฝังใจจ้ะ
ตอนนั้นพี่กลัวมาก
แล้วเอกลูก
เอกลูก เอก
น้องเอกตื่นสิ
เอกได้ยินพ่อไหมลูก
ใครก็ได้ช่วยน้องที อย่าให้น้องตายเลยนะครับ ช่วยให้น้องเอกฟื้นขึ้นมาด้วยเถอะครับ
น้องเอกลูก
มันก็เป็นความผิดของพี่ ถ้าพี่ย้อนเวลากลับไปได้นะ พี่จะไม่แย่งหุ่นตัวนั้นจากน้องเลย
เรียกน้องนะเว้ย
เอาแล้ว
ไม่หรอกพี่ ผมว่า เหตุการณ์นี้มันก็ดีนะ ถ้าผมไม่จมน้ำ ผมกับพี่ก็คงไม่ได้มาเจอกันแบบนี้
No.
พี่ว่าการที่เราได้เจอกันแบบนี้ มันเป็นเรื่องที่ดีไหมครับ
ไม่รู้ดิ ปกติพี่ก็ไม่ค่อยสุงสิงกับใครอยู่แล้ว พอยิ่งเจอยิ่งยุ่ง มีแต่เรื่องวุ่นวายเข้ามาชีวิตทั้งนั้นเลย
แต่พี่เป็นหมอนะ พี่ก็ต้องเจอคนเยอะแยะอยู่แล้วปะ
ปกติคนไข้ที่ห้องฉุกเฉินเนี่ย ก็ไม่ได้คุยกับหมอเยอะอยู่แล้วนะ
เล่นดีว่ะตีเอเต้เล่น layer ดีมาก
กอดไหมกอดไหม อืม
อย่าบอกว่าแกล้งเป็นหนุนแขนเขานะ อ่อยเบอร์สุด
ไอ้ เกลียดการเอาคอนท่อนล่างไปก่อนจังเลย
กระดึก
เกลียดจังเลยเกลียดการเอาท่อนล่างไปก่อนอ่ะ
แล้วทำเป็นบังเอิญไปนอนใกล้เขาใช่ไหม
เอ้
ย
จูบจูบเลย
ตื่นเลย
แม่ ตั้งไม่ชอบอันนี้ ต้องอีกอันหนึ่งแม่
โอ้ย ละเมอในหน้าทีบมาก
ไหวพริบดีไหวพริบดีพี่ปอ
ถือว่าดี แต่ไม่แต่ไม่ได้แล้วนะมุกแบบนี้ไม่ได้แล้วนะไม่ได้แล้วนะได้แค่ครั้งเดียวนะคืนเนี้ย
จบไป
เอวังแล้ว
เต็งเลย
จบไป นอนเถอะ หมดโอกาสแล้วจ้ะ
เอ้า
เอ้า
พี่ปอน
พี่จะออกไปล่อมันเอง
พี่ปอนมาอีกแล้วเหรออีพีเนี้ย
ใจเย็นก่อน
อ๋อแฟลชแบ็คแล้ว
อย่าบอกว่าหมอตินฝัน
แน่เลย
หมอตินฝันแน่เลยอ่ะ
เออ
นั่นไง
ฝันแล้ว
อ้าวจินตะเขาเขายัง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 ไม่ตานะเอาความฝันไปใส่ให้หมอตินได้อยู่นะ
ต้อนลุกขึ้นมาเร็วต้อน
ฉากน้ำกระเพื่อมนี้ I love
อืม
สวยเนาะ
เฮ้ย
อืม ไม่ใช่ว่ารอบนี้คือ
ต้องเห็น จินตะต้องให้ ไม่งั้นเดี๋ยวต้องเล่าอีกสาม อี พี เลยนะ
<laughs>
ตัวหนังสือปรากฏยัง
โอ้บิมสลบิม
เปิดสิ
เปิดสิ
เอาวะเอาวะเดคาฟล่าเหรอ
กล้องไปจับหนังสือหน่อยอย่าให้กูลุ้นเยอะ เห็นไหมอ่ะ
เห็นสิถ้าอย่างเงี้ย
ขนาดเปล่า
โอ้ยมีกระจกสะท้อนต้องเห็นแล้วแหละโอน
เฮ้ยสิ่งมาว่ะ
มาได้แล้ว
เร็ว
รอละ
ไอ้คนเห็นแก่ตัวไอ้คนปากหมาไอ้คนชั่ว
แต่ก็รักเขาแหละ
เรื่อง
กูว่ายืนอยู่ข้างหลัง แบบเนี้ยนะบทแบบนี้ไง
พี่มาตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ
ก็ตั้งแต่
ความโป๊ะอีก
พูดว่าใครก็ไม่รู้เห็นแก่ตัว
แล้วไป
หิวปะ
เฮ้ย
พี่ซื้อมาให้
เฮ้ย อะไร
ไม่เอาอ่ะ ไม่หิว
โอ้โหงอน
งอน
คู่นี้ก็กลับกันเนาะ กลับกันกับ
โอ้โหท้องร้อง
เสียงท้องร้อง
ท้องร้องเสียงดังถึงหน้าโรงพยาบาลแล้วเนี่ย ยังจะบอกไม่หิวอีก
โอ้ยหมอสิงอบอุ่นน่ะ
ซื้อมาทำไมอ่ะ
ตัวเล็กตัวเล็กมากเลยบอกแกมาก
โอ้ย อวดยิ่งเดียวกันกับกาแฟเลยจ้า
ใช่ถึงบอกว่ามันก็กลับกันเนี่ยอันเนี้ยคู่นี้ก็กลับกัน
อืม วางไว้นั่นแหละ เดี๋ยวกินเอง
เล่นตัว
แก๊ป พี่ขอโทษจริงๆคราวหน้าคราวหลังนั่น
โอ้ย Magic Word
ระบายอารมณ์ใส่แก๊ปอีกแล้ว
เดี๋ยวพี่ก็ลืมอ่ะ
รอบนี้ไม่ลืมนะครับ
โอ้ย
ใจเย็นขึ้นพูดจาดีๆกับน้องแก๊ป ไม่ทำให้น้องแก๊ปไม่สบายใจ
ว่า
กุมมือหนึ่ง
อุ้ย
ดีนะ
เกี่ยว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 
ก็แหละ
ขอเปลี่ยนชื่อเป็นนิ้วก้อยของหมอ
หายงอน
สิงได้ไหม
หายงอนตั้งแต่ก็ซื้อมาม่ามาให้แล้วเนี่ย
แต่มาม่า ไม่พอกับสิ่งที่พี่ทำกับผมเมื่อเช้านี้
โอ้ยไม่พอโอน
พี่ต้องทำไงอ่ะ
หมูทะ
พรุ่งนี้ห้องพี่ว่างปะ
เฮ้ย
อุ้ย
ว่าง ไปเหรอ
อุ้ย
งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้ตอนบ่ายเราไม่ต้องเข้าเวรทั้งคู่พอดี ก็ไปที่ห้องก็ได้
อุ้ย
แต่เราจะไปทำอะไรที่คอนโดอะ
โอ้โหโอ้โหการยักไหล่
เดี๋ยวพี่ก็รู้เองอ่ะ
อุ้ย
โถ่เว้ย ทะเลาะกันแบบนี้แล้วจะเอาหน้าไหนเข้าหาพี่ตินได้อีกเนี่ย
เป็นอะไรทำไมคอแดงเป็นจ้ำเลยอ่ะ
นั่นน่ะสิ
ทำยังไงดีวะ
คอแดงหูแดงอ่ะ
เวลามันผ่านไปเร็วจริงๆเลยเนาะ
โอ้ย
เป็นคนไข้ว่ะรอบนี้ จินตานี่เป็นทุกอาชีพแล้วเนี่ย
เวลาของเธอเนี่ยเหลือแค่วันเดียวนะในการที่จะกลับไปแก้ไขต่างๆพรุ่งนี้ตอนสี่ทุ่มห้าสิบห้าเวลาของเธอก็จะไหลไปและไม่ย้อนกลับคืนมาอีก
น้องต้องแพ้อะไรแน่เลยพี่ปอน
รู้แล้วนะ ตอนนี้ผมก็พยายามทำอยู่เนี่ย แต่พี่ตินตอนนี้ไม่เหมือนกับพี่ตินที่ผมเคยรู้จักเนี่ย โอ้ย ถ้าผมได้พี่ตินคนเดิมกลับมาก็คงจะดีอะดี
อือหือ น่ารักจังวะ
อันนั้นเนี่ยมันเป็นหน้าที่ของเธอ หน้าที่ที่เธอจะต้องพาตินกลับมาในเส้นทางที่ดีเหมือนที่เขาเคยช่วยเธอ อ๋อฉันต้องเตือนเธอหน่อยนะ ตินนะเขาจะไม่รู้จักคุณค่าของชีวิตเหมือนตอนที่เขาติดอยู่ในวังวนนะ
เพราะแบบนี้หรือเปล่า ที่คุณเคยบอกผมว่าถ้าพี่ตินไม่มีผม หายนะก็อาจจะเกิดขึ้น ก็ หมายถึงว่า พี่ตินเขาอาจจะเลือกเส้นทางเดินผิดใช่ไหมครับ
มัง
มังว่ะ
มัง
ทำไม
เอาล่ะ
ทำไมพอจินตะมาอยู่กับต้นเนี่ยจินตะกวนกวน
นับจากนี้ไป เธอ ต้องช่วยตัวเองบ้างแล้วล่ะ สมุดเล่มนี้ โคตรโกงเลย ถ้าเธอ ใช้มันเป็นนะ
โอ้ย
อุ้ย
กุญแจนำทาง
ขนาดนี้เลยเหรอ
เขาแนะนำเยอะมากเลยนะ
ดูโดเรมอน
อ้าว ไปอีกแล้ว
แวบเก่ง
แล้วคนอื่นไม่งงเหรอว่าต้นยืนคุยกับใคร
รีบๆใช้
ชื่อฤทธิ์น้องไอ้สิงห์ พยายามฆ่าตัวตาย ช่วยได้แล้ว มีปัญหากับต้นงานสตาร์ทอัพ ช่วยฤทธิ์ให้รอด พี่ตินในตอนนั้น ดูเป็นคน active อยากจะช่วยฤทธิ์แต่ loop นี้ไม่ ถ้าเราพาฤทธิ์ไปคุยกับพี่ติน พี่ตินอาจจะใจอ่อน จริงสิ แล้วถ้าพี่ตินยอมช่วยพี่สิงห์เปิดโปงหมอศักดิ์แล้วเราก็จะได้ใช้โอกาสนี้ เข้าหาพี่ตินอีกครั้ง
ใช่ไหมลูก
ฮัลโหล
ใช่แล้วแหละ
กูรู้แล้วว่าใครจะช่วยมึงเปิดโปงหมอศักดิ์ได้แต่มึงต้องมาคุยกับเขาเองเดี๋ยวกูอยู่เป็นเพื่อนมาหากูที่โรงพยาบาลภูพิงค์ด่วนเลยนะมึง
อืมได้งั้นเดี๋ยวเจอกันสองทุ่มนะพอดีว่ากูนัดกินข้าวกับแม่
อ้าวเหรอเออเอองั้นมึงก็รีบมานะ
อืมเจอกัน
ไม่ทัน
เดี๋ยวก่อนทันไหมอ่ะสั่งโดนเก็บมา
ต้องโดนเก็บก่อน
อุ้ย
นั่นไง
หมอดอย
พอดีไหวสิงให้มาตาม
ไม่ทัน
โอ้ย
เอ้ยในห้องนั้น
เอาอะไรก็เอามาเหอะซื้อน้ำแข็งกับเจลมาด้วยนะ
โอ๊ย
เจลอะไรทะลึ่ง
ดูหน้าดิ
อ๋อเขาจะกินเจเล่
เล่
เขาพิมพ์ผิด
ตกใจ
เขาพิมพ์ผิดเขาจะสั่งเจเล่
โอ้ยใจใช่ไหมอ่ะ
อุ้ย
เอ้า
เอ้า
โอ้ย
อีหมอดอย
เป็นไงล่ะ
โอ้
เป็นไงล่ะ
อะไร
อะไรเนี่ย
เดี๋ยวนะนี่มันเหลืออีกสาม อี พี ใช่ไหม
สิบ
อะไรเนี่ยกำลังขำหัวเราะมุกเจลอยู่เลยเนี่ยอะไร
ฉันปวดหัวมากนะ
เออเปิดประตูเข้ามาเป็นอีกอารมณ์หนึ่งเลยอ่ะ
เฮ้ยเรื่องราวเรื่องราวคงยาวยืดถ้าอย่างนั้นเราไปต่อใน recap กันไหมล่ะ
ได้พี่ปอน
ดีไหมทุกคนแต่ว่าก็จะต่อจาก recap นะวันนี้สุดยอดนะหลายอย่างสิ่งนะแชมป์ตัดยากไหม อี พี เนี้ยพี่ว่าตัดยากนะโอ้ไอ้นั้นก็อยากเก็บไว้ลูกอ้อนเนอะอันนู้นก็อยากเก็บไว้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าทุกคนก็มีความรู้สึกเนอะเดี๋ยวเราไปเมาส์กันใน recap กันแล้วกันเนอะว่าเราจะแบบว่าต่างคนต่างแบบมีความคิดแบบไหนยังไงกันบ้างนะครับแต่ก่อนจากไปต้องขอขอบคุณมากๆนะครับกับ TVThunder นะครับแล้วก็ดูซ้ำได้ที่ AISPLAY นะจ๊ะแต่ว่าถ้าดูสดดูได้ที่ช่องสามตอน
ห้าทุ่ม
ห้าทุ่มวันจันทร์
วันจันทร์
จ้ะแต่ อี พี
อี พี สุดท้ายนะจ๊ะ
น่ากลัวมากเอาละครับเดี๋ยวไปเจอกันใน recap นะจ๊ะวันนี้ react ไปสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับบ๊ายบายกดตามไปเลยจ้า
ฉันน่ากลัวเหลือเกิน